ฝานให้ยายนับเคี้ยว ไปอยู่แปดริ้ว ไอ้นั่นก็มืดปูนก็มืด แถวเขามีคนกินหมากเนาะ
อืม
เอ้ย ไปเอาปูนไงมาให้กูกัดปากกินเขาก็ไม่ได้ ปูนสีเทาๆ เขาเขียวคนละแบบ พอเสียแต่ผมมันหน่อยๆก็ใส่อู ใส่อูเอาเชือกลึง พอเสียพร้อม ตำเขา เดี๋ยวนี้ตำไม่ได้กินดอกเล็กหน่อยทุกวัน
เขาบ่ต้องตำแล้วซื้อ <laughs>
อีน้ำน้ำมาจากไหนบ่มา
หมากน่ะ อ๋ออันนึกว่าต้นหน้าบ้าน
บ้านปาดมันแล้วเรา
อืม
จะตายเอง เอาไว้ถึงสายไฟ
อืม ปอกๆเสร็จแล้วก็เอาฝานๆเอาไปตากแดด อืมตากจักแดดจึงจะได้กิน
ฝันในเช้ามันแห้งแดดเดียว
อ๋อแดดเดียว เออคือหมูแดดเดียวอะ <laughs>
แต่ตอนมันเมาเมาเขาไรนี้กูก็ต้องไปถึง
อืมเมียมันน่ะ
น้องเคยมัน
อืม
น้องเคยมันนำกูไป
อืม
ไกลลัดมีคนไปนำก่อเนาะเขาไม่ดูมันไอ้ผัวน่ะ
อืม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อืม คอยดูด้วย
นำโดไปนอนหน้าเช้ามากมาหุงข้าว ไปรอแจมลูกกูเรียนนี่แหละหามุนเขาว่า
อืม
ไปจับคนนั้นรอแจมคนนี้รอแจมไอ้พวกฉีดยายินเอายินมาอยู่
อืม ซื้อจากไร
จักไร โอ้มีที่ดินถวาย ติดของหน้ามันเนี่ยถวายดินให้แล้ว
อืม
ไอ้กุนก็ว่าโอ้ยฉันเห็นแม่แต่งตัวโอ้
อืม
เยี่ยมหยาบหยาบ ท่านเดินรูปถวายที่ดิน
อืม อืม
ดูไป
คิดถึงแกเนาะแต่ก่อนอะ
อยู่แต่ก็แม่นี่เด
อื้ มแกมานี่ตลอดอะ
วอยู่ได้
ว่าท่านได้ไปไหนเลยไปแล้ว
เขาเล่นนอกอยู่เนาะ จะไปเอาก็ยายกอบยังมีแต่เดี๋ยวเลยตายแล้ว
อืม
สีเดก็สีเด ดำก็ดำ เจ้าเขาชอบไอ้ก็แม่เอาไว้ พัด เอากูพิจังมาชอบกูตัวดอก เอามาทำไมสนิสนิ
อืม
สอน
อืม
ขยันทำงานทำอยู่ทำกินดีก็ดีแล้ว
ใส่มันไข่ตัวนี้ ไข่ขาวเนี่ยไก่ผูตัวเนี่ยงาม
ลอย คนกับคนขึ้นศาสตร์ ทีนี้ก็
ปล่อยนะไม่ใช่
ไปเห็นว่าหนังสือมาอีกแล้วว่าไม่ได้
เออไม่ใช่ธรรมดานะ
โอ้ยมันมีหลายมือเนอะทั่วบ้าน กูหลากมันดึง
ตากกี่แดดแดดเดียว ตากวันเดียว
ทำ แห้งค่ำ มันค่ำแล้วมันจะไม่แห้งดอก
ทำแล้วก็พึ่งไว้ พึ่งไว้เดี๋ยวมันก็แห้ง
เฮ้ย ข้าวแล้วอีดำโอ้ยผักกูไม่งามไป มันคือเขาน้ำหน่อยเถอะ
เติมได้
นี่ยังค่อยชาวเกลือ ครับ